สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ นี่เราจะไปไหนกัน ตามไปดู สองแม่ลูกจะไปไหนกัน โอ้ คนนี้ใส่เสื้ออะไร แม่โสระพี แม่โสระพี อันนี้ใส่เสื้อ โอปูปรจิต โอเค โอ้พอได้คุยเยอะแท้คุณ
เขาแจกกัน
ฮะ เพื่อเว้า เขาก็เอามา ได้ไปเลยยาย มาเพชร
ไหนมาแตง
เป็นไง อ้วนชอบอ่ะแตงกวาแม่มองเห็นแล้วรูปป้อ คักเถอะนะอ้าได้ใครแล้วป่ะ อะตาเอ๋ว้าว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  อ้าวมึงแน่
งามแต่
ป้าคักเถอะเนาะ เปิด มาเอาหนุนแตงตา โอ้ อันนี้เตรียมของจะไปขายตลาดพรุ่งนี้บ่
ตลาดพรุ่งนี้
เอ อ โอ้ยเดี๋ยวเอาขาสักมัด อ้วนมาเลือกเอาปะ นั่นละ
อันไหน
อันใดก็เอาเลยลูก เอามือนึ่งจ้ำแจ่ว เออ อันไหนคักงะตัวนั้นบ่เออ แมนอ่ะตัวไหนก็ได้ เอาแตงด้วย20 บาท
อ้าวแตงตา
<laughs>
จะพอดี
ฮะ
ไม่อ่อนเกิน
พอดีแซ่บเลย
สี่หน่วย 4 หน่วย20 บาท
ยายจะขายเองวันนี้ <laughs> ค่อยมาประเดิมเป็นคนแรก เพราะว่าปกติอ่ะพ่อก็จะซื้อประจำแล้วรถพี่ดุ้ยน่ะ เออ
เอาไปตำก็ได้แซ่บ
เอาไปตำเอาไปพัด แมน ขาแล้วเราก็จะเอาไป ลวก เออไปลวกก็ได้นึ่งก็ได้ โอ้ยอ้วนเอ้ยไปบอกลูกพี่แน่ อ้วนเอ้ย <laughs> โอ้ย คุณได้ให้เลือกลูกค้าเลือกเองเลย ก็เอาผสมกันไงลูกลวกชี้ใหญ่ๆเนี่ย ก็ตื่มกันตื่มกัน โอ้ เออกันนั่นแหละ
ไม่เอาแล้ว
ก็เลือกใส่
5 ลูกนี่แหละ
<laughs> ฮะเออแถมพิเศษยายบอกว่า <laughs> พิเศษขาประจำนี่แหกหมานก่อนเพื่อนเลย ค่ะเฮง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  <laughs> โอ้พอดีเลยบ่แม่นบ่เมื่อนี้สิบ่ท่านได้ต่ำเนาะ
มันกะสิแม่นไหม อันช่างเงื่อนข่อยนะมาฟ้องปั๊บมันจะ
แม่น มันเฮาเป่าเถอะเนาะจำน้ำป่าจำกือนี่โอ้ยเฮาเป่าเถอะเนาะไป คอก็ แม่น
มันเห็นบักแตงมัน
เออ
ล่างน่ะก็บ่ได้อันนี้เลยก็เอาไผเอามัน
แมน กัดเลยแหละ ตุยตุยเลยแหละ โอ้ยหนอลูกพี่ก็ว่าไม่ผ่อนเลยว่าลูกพี่ค่อยนี่ก็ได้ <laughs> เนี่ยตาก็
เอาท่านพอจ้อยกินเบิร์ดก็มาซื้อไม้เด้อมาแต่งอ่ะเด้อ
ฮะ มันก็ละหอมนั้นละตาเอ้ย
พอจ้อยกัดเพื่อ
เกิดมาตั้มบ่วะ
เกลือ เอาเกลือมาจำ
ใครอยู่ตัวมันสิป่ามันสิบ่กำใส่โลด
เออ
นี่
โอ้ยหวายก็คักขนาดเนาะ
ตาก็ตัดหวายตัดหวาย
อืมเออมีที่หิ้วให้ด้วย เออ นี่
เฮ็ดมาหิว
หวาย
หมอตุ้ยสั่งแล้ว 100
บ่ อ๋อ
มีคนทับเพื่อหมอตุ้ย
มีคนสั่งแล้ว
ฮะก่อนเราก็เอาอยู่ฮะก่อนเราก็ได้
อืม อืม เอาไปแกงเอาไปอ้อมเนาะ
โหเราก็มากนะ
อืมแม่นน่ะละ
โหเราก็มาก
ไปก้อมเสื้อหันเสื้อนี่ ไปอ้อม
ขนาดแม่บุ๋มก็โอ้ยจะแกงเรื่องหมูพุ่นวะ
<laughs>
เอาค่อยแน่พุ่นวะ
เออ
ตัดเธอเพิ่น
นี่นะคะ ตาก็จะเตรียมไปขายพรุ่งนี้ ตลาดวันพุธ
ตลาดวันพุธตาก็จะไปขายข่าขายแตง
โอ้ อืม
ขายฟักทอง
เพียบเลยเนาะพรุ่งนี้เนาะ
ขายหวาย
เออเพียบเลย
อืม
อัน ส่วนอันพืชผักสวนโค ปลูกไว้ตลอด
อืมหมุนเวียน
ปลูกไว้แล้วก็ไปขาย
จุ่มบวบจุ่มเบียบกับพ่วมขึ้น
โอ
พ่วมสีเต้าเครือ
้
เมื่อวานก็ไอ้ค้างมาบวบ
พอดีแหละ มาบวบแกงเส้นหน่อไม้หุ่นเนาะ
แม่น
มีอีกจะน้อยหน่อไม้อีกจะน้อยหน่อไม้อ้อนะ
มันทม แม่นละตาเอ้ย
ก็เขาก็
หน่อไม้หุ่นน้อยเฮาน่ะ
บวบหอมแล้วมาฟักล่ะ
บวบมีบักฟัก
อืม
บักฟักนั่นกะฟ้าที่แรกว่ามันบ่เป็นหน่วย
บ่มาฟักก็ได้
เพื่อ
บักฟักนะ
โอ
โอ้ดีร้อนนี่มาฟักก็ดิ
้
ว่านี่เป็นหัวจุ่มว่าอยู่บักฟักนะ
อืม
มาฟักก็
แม่งได้ขาย แสดงว่าได้ขายตลอดฤดูกาลเลย
แม่นต่อไปนี่ก็บักสลีเด้ซั่นน่ะ
แม่น อืมเห็นดูก็ได้ขายตา
ข้าวโพดอีก
ข้าวโพดนี่วางอาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะว่า
เอ้ย อืม
อันผู้ดีสงการผู้ดีสงการ
พ่อกิน
อืมพอดีขายเสื้อสงกรานต์
ปิ้งข้าวโพดขายอ่ะ
อืม
ตาชาญเดี๋ยวตาชาญปิ้งข้าวโพดขายข้าวโพดเด้อข้าวโพดเลย สนุกมากมากเลยมัน
ที่เอาอันนั้นมาปิ้งที่ละปิ้งว่าอยู่เฮือนนี่
ได้ออกกำลังกายไปนำเนาะได้ออกกำลังกายแน่ได้เสริมไปนำ
มีรายได้นำ
ดีกว่าอยู่เฉยๆแม่น
หลังจาก เงินผู้เฒ่าแล้วก็
หลังจากเกษียณ
หลังจากเกษียณอายุเราก็มาได้ตังค์ตรงนี้
เกษียณ เออ
เอา ตะเก้าตาก็ไปขายของเด้ตะเก้าตะเข้าอันนั้นตะเข้าอันเป็น
อืม
ยังลูกยังน้อยก็ไปหาของขายขึ้นนี้แล้ว
เออบ่ตา
ไปงุ่มหอยกำย่ายพุ่นเอาหอยเอาพุ่นไปขาย
เออ อืม อืม
ไปหาเงินส่งลูกเรียนเด้พูนมึงเนี่ย
ไปเก็บผักหวานไปขาย ส่งลูกเล่นนะ
ว่างยาวข้อยบ่เคยเห็นข้อยก็ยังได้ไป
อ๋อ เก็บหอยเกี้ยวหอยน่ะเนาะ
ว่างง่าว่างปลาคายผูกผ้าย่ายไปหาหอย
แม่น
โอ
เจ็บมาละบานกันได้ไปขายนั่นอยู่พุ่นแล้วอยู่
้
เตาง่อยพอแล้ว
ตะง่อย
อืม
เที่ยงหมดแล้วจังไหนโอ้ยบ่ายเนาะจังไหนมาฮอด
บ่ายพอแล้วจะมาหอ
สลาย
ย่ายใช้หอยไว้
บางยาวบ่เคยเห็นก็เห็น
เออ เออ เจ้าก็ได้ไปอยู่เนาะ
ไป
เออ
พาเราไปหาหอย
ไปจังแม่นจักเทื่อบ่บอกบ่
อืมอืมอืม
งมหอยงมหอยหอยหอยเกลียวนะ
อืม
มันก็บ่ว่าเมื่อยก็ดอกเฮาก็หนุ่มแน่เนาะ
แม่น
เฮาก็ค่อยไปบาดนี้
เขาก็ไปตามมันนั้นนะ
อืม
ไปตามมัน
หาไปขอไป
อันเลาะห้วยเนาะห้องห้วยเนาะมันก็ไม่ได้ปั๊มพ่อมว่าเมยเราไปน้ำห้องห้วย
แม่น
มันก็เย็นมันก็บ่ได้ฮ้อน
<clears throat> มันก็ไปโหมไม้โหมต่อไปนะ เอาก็ไปแล้วบัดนี้
สู้ชีวิต สู้ชีวิตเฮอลุได้อนาคตดีๆเนาะ
อืม
ตา
นั่นแล้ว
นั่นละเขาก็ยังว่าโอ้ยคู่มือเนี่ยอย่าเฮอ
เดี๋ยวนี้สบายแล้วเดี๋ยวนี้มัน
มีเฮอลุทกคือเฮา
เออนั่นแล้วอันเจ้าของทุกข์แล้วล่ะนะ
ลูกเป็นเจ้าของเงิน
แม่น
เป็นเรื่องลูกชายนะ
ค่ะสวัสดีพี่น้องบ้านเฮานะคะขอเชิญประชาสัมพันธ์รบกวนพี่น้องบ้าน
ลูกชายก็ปุลาไปทำงานอยู่ระยองล่ะตา
อันนั้นนะจะว่าดินสะเทือนนะ
เฮานะคะ
เออ
ดินสะเทือนนะ
เออใครแต่ปลอดภัย
คือ
โอ
เออเออ้แม่มันมา
ไม่ได้ข้าวเหรอ
ค่ะ
แม่น
มีอันนั้นนะคะเนาะในงานที่มา รูดต้นตั้งเนาะค่ะของก๊าซหุงต้มนะคะพี่น้องบ้านเฮาผู้รูดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะอันนี้ก็ดีกว่าทิมไปซื้อๆนะคะ
รูดจนต่าง
ตอนนี้นะคะ
เพื่อที่ให้ยังบัดนี้
เอา
คนที่มีบัตรรูดส่วนต่างอะตาก็เพื่อนมารูดให้ถึงบ้าน
สู้กันเออ
ค่ะ
ก็สามารถไปรูดกันได้
ผู้ได้ยินนะคะก็คือเพิ่นมาฮอดแล้วนะคะเนาะอันนี้สถานีมอง รูดนะคะแต่อยู่หันผู้ใหญ่นะคะ
ตามีบัตรรูดไหมล่ะ
มี
อ๋อเออเผื่อแบบตาอยากได้น้ำมันพงน้ำมันพืชอะไรไข่อะไรพวกเนี้ยเขาก็ให้รูด
อืม
แล้วมาเอาได้เลยนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ ดีขึ้นแล้ว
ไปรูดที่ร้านค้าเขาก็ได้รูดเขามารูดก็ได้
อืม ใช่รูดที่ร้านค้าก็ได้
รบกวนพี่น้องบ้านเฮา
ทีนี้เราก็เห็นลูกได้ทำการทำงานก็โอ้ดีใจแล้วเนาะตาเนาะ
สบายแล้ว ลูกสาวก็ได้ทำงานแล้ว
แมน
เออ ยังเหลือแค่เขาจะมีครอบครัวแค่นั้น
อืม
ถ้าเขามีครอบครัวแล้วโอ้ยยิ่งสบายใจ
ยังเหลือแค่ยังไม่ได้อุ้ม
นะ <laughs> หลาน
หลาน
เออ
ได้อุ้มแล้ว
น้ำฝน
เออ อุ้มแล้วหลานนะอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เหลือ อย่างเดียว
เออ
เออ
บ้านก็ได้แล้ว
โอ
เออ้
ย
เออบ้านก็ได้แล้วรถก็ได้แล้ว
เนาะ เออดีใจด้วยดีใจด้วยเนาะ
มีงานทำแล้ว
ดีใจ
อ่า
เออหายห่วงแล้วเหลือแต่จะได้รออุ้มหลาน
ด้วย
เออ
เรื่องมันเตะเลยนะ
โอ้ยแมน
แล้วแต่เขานะแล้วแต่เขา
เออไปก็ไปตามนั้นแหละอืม
แล้วแต่เขา
แต่ว่าเราอยากเห็นเขาแบบเออเราเขาแบบ
เออ
อืม
เขาไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ยังดีนะที่เขาอยู่ใกล้เราแล้วก็มา
อืม
เสาร์อาทิตย์เขาก็มาเสาร์อาทิตย์เขาก็มา
อืม อ๋อ มันสุกก็มาแล้วนะตา
ก็ยังดีนะเออวันศุกร์ก็มา
โอ้
บ่แม่นมันจุกเขาก็มาเรื่อยอยู่
เนาะ
คือเขาเลิกงาน4
อืม
โมงแรงเนาะ
อืมอยู่ใกล้
4 โมงแรงเขาก็มาแล้วป่ะนะ
เขามีรถจุกคนเขาก็มา
เมื่อวานนี้ก็
แมน
แล้ว
เลิกงานมา เมื่อแล้ว
ได้เห็นลูกได้ทำการทำงานก็ดีใจแล้วเฮาเป็นพ่อเป็นแม่น่ะแน่นี่ล่ะเนาะ
อันนี้ละ
เออ
เอาเขาก็ยังว่า
นั่นละ
สู้ลำบากก็เขาเฮอลูกเฮอเต้าละกูเมยน่ะ
เออแม่น